ท่านนะสำหรับรายการในรอบนี้ เดี๋ยวนี้คนอยู่ดีๆทำผมทำอะไรอยู่ดีๆนอนตุยไปก็มีเยอะแยะเนอะแบบกำลังทำงานอยู่เงี้ยแล้วอยู่ดีๆแบบหัวใจหยุดเต้นกันไปเยอะมากเลย นะ ยุคเก็บคนจริงๆยุคนี้ นะเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อเข้ามากันแล้วก็กดแชร์ออกไป นะวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ นะ ไปสวดมนต์กันมายัง ขี้เกียจสวดมนต์ใช่ไหม เป็นกันเยอะ นะ เย็นจะไปอะไรไปเวียนเทียนเหรอ จะได้เวียนหรือเปล่าล่ะ โหวันนี้รถติดนะ ขอหมูเด้งก่อนนะครับหนึ่งตัวหรือหัวใจส้มก่อนนะครับนะ ส่งมาก่อนนะครับหมูเด้งหรือหัวใจส้มก่อน นะถ้าจะถามนะ วันนี้วันพระนะ เมื่อเช้าผมไอ้นี่อะไรนะเข้าสมาธิชั้นสูงนะ นะฝึกสมาธินะ คนจะไปนิพพานได้ต้องฝึกสมาธิถ้าไม่ฝึกสมาธิเป็นไปไม่ได้ฌานมันยังโลกีโลกหลงอยู่ในโลกอยู่มันไปไหนไม่ได้ นะเราไม่อาจเป็นคนเก่งได้หลวงพ่อจรัญอัมพวันเคยพูดไว้นานแล้วบอกว่าถ้าเราจะเก่งเราต้องเก่งอย่างหลวงพ่อสิงห์ดำท่านบอกว่าฝึกให้ได้พื้นฐานก่อนแล้วเอาไปพัฒนาเองได้ แต่ถ้าพื้นฐานไม่ลง เหมือนกับเสาบ้านอะที่ลงเสาเรือนอะ ถ้าบ้านลงเสาเรือนอะมันจะมั่นคงแต่ถ้าบ้านไม่ลงเสาเรือนอะมันพังง่าย เพราะอะไรเพราะมันไม่มีฐาน ขนาดอะไรนะพระพุทธเจ้าก็มีอารยดาบสกับอุทกดาบสเป็นบรมครูนะ กรรมฐาน ได้ฌาน8แต่สุดท้าย มันไปไม่ถึงนิพพาน ถึง มีฌาน8แต่อภิญญาเนี่ยเขาเรียกอภิญญา6อภิญญา6เนี่ยเป็นอภิญญาของพวกพระอริยเจ้า สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ปฏิสัมภิทายานสามารถฟังพูดตรงนู้นได้ยินถึงตรงนี้ได้ยินไกล นะ สัมปติพิทายานนี่คือฤทธิ์มีฤทธิ์มาก เป็นอรหันต์ที่มีจำนวนน้อยที่สุดนับตั้งแต่อุบัติขึ้นมาในโลก นะ ส่งของขวัญก่อนนะครับถ้าจะถามนะหมูเด้งนะ 9,999 ทน ถ้าบวชเต็มแล้วบวชแล้วบรรลุธรรมได้ไหมมันอยู่ที่ว่าคุณขึ้นกรรมฐานเมื่อไหร่อะตอนอายุเท่าไหร่ เพราะกรรมฐานมันเป็นตัวชอนชัยในกรรมฐานนะฌานเป็นตัวชอนชัย ในทุกสมุทัยนิโรธมรรค เหตุแห่งการเกิดการดับทุกข์ เพราะว่าเขาบอกว่าจะรู้แจ้งแทงตลอดก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงเกี่ยวกับกรรมฐาน ต้อง